สาม
สุดยอดครับ
เพชรห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ยังไม่ไหวห้าหนึ่งเรา
โหแข็งแรงมาก สุดยอดสุดยอด
ผมไม่ไหวว่ะห้าหนึ่งหนึ่ง ยอมว่ะ
ยอมยอมยอมห้าหนึ่งหนึ่ง
ไม่ไหวว่ะ
เพชรห้าหนึ่งหนึ่ง
ที่ ที่ผ่านเรานี่ห้าหนึ่งนะเว้ย
ใช่ไหม
เชื่อไม่ไหวว่ะ
เมื่อกี้พี่ซิ่งวิ่งเท่าไหร่วะน่ะ
โอ้ย
น่าจะสี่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 ห้าศูนย์น่ะ
โอ้ว่ะ
โอ้โห สุดยอดอะ บอกเลย
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง
แข็งแรง แข็งแรงกันทุกคน โคตรแข็งแรง
เดี๋ยวตอนนี้
ดูดิ
ไปไปมาก็ต้องรอบขาแล้วว่ะว่านะ
ฮะ
ระยะก้าวไม่ไหวแล้วตอนนี้ไหวแล้วตั้ง ตอนตอนรับมือแล้ว
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงมากทุกคนแข็งแรงมากเลยครับ สุดยอด
อย่าตะคิวขึ้นอีกแล้ว สงสารนะ
ไม่ไม่มีไม่จริงๆมันน่าจะมีจะมีคนฉีดแถวนี้นะมันน่าจะโอเคนะ
ตรงนั้นขึ้นเลยต้องมีต้องมีขีดเพิ่มอาจจะมีตรงนู้นน่ะ
สุดยอดครับ อือหือ